Made in Indonesia ก็คือรุ่น อาร์ เอส เอส กับ Made in Japan อาร์ เอส พี ซื้อตัวไหนดี ผมจับอาการว่ามันเป็นวัสดุแบบเดียวกันเลย รวมถึงลูกบิดที่ปิกอัพ ปิกอัพรุ่นเดียวกันเลย ซึ่งเป็นปิกอัพที่ทาง Yamaha นะครับ อนาคตถ้าจะซื้อ เดี๋ยวผมบอกว่าผมจะซื้อตัวไหนซื้อแน่ๆ เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อน สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนๆ กับคำถามที่ว่า YAMAHA Revstar Made in Indonesia ก็คือรุ่น อาร์ เอส เอส กับ Made in Japan อาร์ เอส พี ซื้อตัวไหนดี มีเพื่อนๆถามผมเยอะมาก รุ่นไหนคุ้มค่า เด็กคลิปนี้จะมีคำตอบ ตามไปดูกันครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ JakNatthaphon สตูดิโอครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากมาเรียนกีตาร์กับผมนะครับ ตัวต่อตัวแบบนี้เลยบรรยากาศที่สตูดิโอของผมนะครับ ดูครับกีตาร์ทุกตัวนะครับ ในห้องนี้ไล่มา อะไรก็ตามที่เป็นกีตาร์ที่อยู่ในห้องนะ เพื่อนๆที่มาเรียนสามารถหยิบเล่นได้เลย ก็ทักมาถามที่เพจทาง เฟซบุ๊กนะครับ หรือว่า Instagram ก็ได้ หรือว่าใครไม่สะดวกมาก็มีช่องทางเรียนออนไลน์นะครับ ลองดูนะครับ โอเค นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับกีตาร์ที่ในยุคนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยม แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ทางด้านขวามือของผมครับ ก็เป็นตัวเก่งของผมเลยช่วงนี้ผมใช้เล่นบ่อยมากๆ ก็คือ อาร์ เอส พี นะครับ อาร์ เอส พี นี่ก็คือย่อมาจาก Revstar Professional นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของเขาเลย ตัวนี้ก็ เจ็ดหมื่น บาทนะ ราคาหน้าเว็บนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น gen แบบกลางๆนะครับ ก็คือรุ่นว่า อาร์ เอส เอส ซึ่ง อาร์ เอส เอส เนี่ยก็ย่อมาจากแบบ R Revstar Standard นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น Made in Indonesia นะ มีราคาทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ดูผิวเผินเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะ อันไหนอินโดนีเซีย อันไหน Japan อันไหน เจ็ดหมื่น อันไหน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง และราคาที่มันแตกต่างเนี่ย เฮ้ย เขาให้อะไรทำไมมันถึงแตกต่างกันนะครับ อ่ะ จุดแรกเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า ว่าถ้าเกิดคุณจ่าย เจ็ดหมื่น ก็คือซื้อรุ่นนี้ที่เป็น อาร์ เอส พี เนี่ย Revstar Professional เนี่ย คุณจะได้อะไรทางด้านนี้เลยครับ จะได้กล่อง อ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเคสแบบ ต้องใช้คำว่า High End เลยดูครับ ตั้งแต่ตรงนี้เคสเป็นรูปแบบสีดำ แล้วก็ทุกอย่างเป็นสีทองนี่ แล้วดูโลโก้ Yamaha เห็นไหมตากล้องซูม นี่ อันนี้คือจ่าย เจ็ดหมื่น ครับ แถมกล่อง ถ้ากล่องเนี้ย ณ ปัจจุบันผมคิดว่าถ้าซื้อน่าจะมีไม่ต่ำกว่า ห้าหกพัน นะครับ เดี๋ยวเราขอเปิดดูข้างในก่อน อืม อ่า ฟาบ นี่ด้านในครับ บุกำมะหยี่อย่างดีเลย เดี๋ยวขอเปิดดูข้างในมีอะไรมาให้ไหม ฟาบ อ๋อ อันนี้ก็เป็นพลาสติกไอ้ตรงที่เอาไว้ใส่กีตาร์มา นี่ครับ มีอะไรมาบ้าง น่าจะมีเป็นคู่มือใบ การันตี มีกุญแจ ให้ แล้วก็มีเหล็กขันคอให้ อะไรประมาณนี้ นี่คือของตัวนี้นะ ของตัว Revstar เจ็ดหมื่น บาท มาถึงก็เปิดเลย แตกต่างเลย ได้เคสอย่างดีเลย อันนี้สวยงามมาก แต่ว่าส่วนตัวผม ถ้ามองแค่เคสเนี่ย ผมไม่ค่อยเอาเคสไปใช้งานหรอก เพราะหนึ่งมันหนัก แล้วก็เคสมันดีมาก ถ้าเวลาผมไปทัวร์อย่างเงี้ย พังแน่นอน เพราะมันเป็นหนังทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ดูแบบ luxury ดี ดูหรูหราดี เหมาะสมกับราคานะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ได้แตกต่างกันลิบลับเลย ก็คือได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร gig bag เหรอ อ่า เป็นกระเป๋าแบบนี้ ซึ่งก็เป็นกระเป๋ายามาฮ่าแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เปิดดูด้านในหน่อยนึง อืม ฟาบ อืม ด้านในก็จะมีเป็นแบบ กำมะหยี่ เอ้ย ไม่ใช่กำมะหยี่อะ ผมเรียกไม่ถูกอะ เป็นวัสดุผ้านะครับ แต่ว่าอันนี้จากการใช้งานแบบมือโปรแล้วกัน คำว่ามือโปร เพราะว่าผมอาชีพเป็นนักดนตรีอาชีพนะใช่ไหม เราจะเจอปัญหาครับตรงข้างในตรงนี้ครับ เวลาใช้ไปนานๆเนี่ย ไอ้พวกวัสดุที่เป็นปิกอัพเป็นเหล็กพวกเนี้ย มันจะทำให้กระเป๋าขาด ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็มีการบุ บุมาให้เหมือนเป็นผ้าใบมาให้อีกทีนึง ช่วยได้เลยเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย ไอ้ผ้าพวกเนี้ยที่เหมือนเป็นกึ่งกึ่งกำมะหยี่เนี่ย มันก็จะไม่ไม่ขาด เพราะไอ้ตรงเนี้ยมีตรงนี้รองอยู่ อ่า อันนี้เป็นประสบการณ์ใช้งานโดยตรงนะ ซึ่งไอ้กระเป๋าอันเนี้ยมีไอ้ผ้ารองตรงนี้มาให้ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีที่ล็อก ล็อกคอเวลาเราใส่ ปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย นี่มันก็จะล็อกแบบนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บ ล็อกคอ ฟาบ เห็นไหมครับ และไอ้ตรงนี้ที่ผมบอก มันก็ไม่ไปถูเนี่ย เพราะไอ้พวกนี้มันค่อนข้างแบบคม นี่ก็จะทำให้กระเป๋ามีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น ก็ประมาณนี้เลย ได้แค่กระเป๋าผ้านะครับ สำหรับอินโดเนอินโดนีเซียนะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไม่ใช่กระเป๋า สองหมื่นเจ็ดพัน นะ กีตาร์ สองหมื่นเจ็ดพัน กระเป๋าอันนี้ก็ผมว่าน่าจะ ถ้าเกิดเราไปซื้อกระเป๋าแยกไม่แน่ใจว่าเขามีขายไหม แต่ว่าก็ประมาณแบบ สองพัน สามพัน หรืออาจจะถูกกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราหาได้นะครับ ข้างในมีอะไรมาให้ คล้ายๆกันเลยก็มีพวกเนี่ยมีเหล็กขันคอแต่ไม่มีกุญแจนะ ตัวนี้ก็ยืมลูกศิษย์มานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดูคลิปไปแล้วยืมยามาฮ่ามาไม่มีของตัวเองเลย แต่ว่าอนาคตถ้าจะซื้อเดี๋ยวผมบอกว่าผมจะซื้อตัวไหนซื้อแน่ๆ เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อน อ่ะ นี่คือความแตกต่างนะครับ ระหว่างจ่าย เจ็ดหมื่น กับจ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน นะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนจะพิจารณาแล้วว่าถ้าอยากได้เคสก็ต้องไปซื้อ เจ็ดหมื่น บาทเลย หรือจะซื้อ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วไปหาซื้อเคสแยกก็ได้ ส่วนมือหนึ่งมีขายไหม ลองทักไปถามที่ Yamaha ดูนะครับ โอเคครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือกระเป๋าเคสจบไปแล้ว เรามาดูที่ตัวกีตาร์กัน มา เรามาเริ่มกันเลยครับ เอา ที่หัวก่อนละกัน อันนี้ผมให้ดูพวก part อะไหล่ทั้งหมดนะครับ อันเนี้ยพยายามหาข้อมูลแล้วนะ ก็ไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจน แต่จากที่ผมดูนะ ผมคิดว่า part เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบวัสดุเดียวกัน อันนี้นะครับ ตาโลโก้ยามาฮ่าอันเนี้ยเพื่อนๆดูอยู่เพื่อนๆไม่ได้สัมผัส แต่ผมจะถ่ายทอดความรู้สึกที่ผมสัมผัสเนี่ย ผมรู้สึกว่าวัสดุเดียวกันเลยอะตากล้องค่อยๆมาดูฝั่งนี้ ส่วนอันนี้ตัวอินโด เนี่ยผมจับอาการเนี่ยเอามาใกล้ๆกันอะลองดู เนี่ยครับ ผมจับอาการว่ามันเป็นวัสดุแบบเดียวกันเลย รวมถึงลูกบิด อ่าเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ลูกบิดด้านหลังเนี่ย ผมว่า เหมือนกันเลย น่าจะวัสดุอันเดียวกันเลยอืมอันนี้ก็คือในจุดแรกนะที่มันเหมือนเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างครับอ่าไล่ลงมานะครับ ให้เห็นคอ ทั้งซ้ายทั้งขวา อันนี้จากความรู้สึกคอนะครับเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ ซึ่ง finish อะแตกต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันเนี้ยด้านซาติน อันนี้ก็ซาตินเหมือนกัน แต่ว่าความดูพรีเมียมอะ พูดกันตรงๆเลยคือ Japan เนี่ยดูพรีเมียมมากกว่า แล้วรวมถึงแบบ สัมผัสรายละเอียดเนี่ยผมรู้สึกว่าเออตัว Japan เขาทำงานได้เนี้ยบกว่าจริงๆ แต่ในความเนี้ยบกว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวอินโดมันไม่เนี้ยบนะ อินโดมันก็เนี้ยบ แต่ Japan มันเนี้ยบแบบเนี้ยบขาดใจ อ่ะทีนี้เรามาดูงาน fingerboard กันครับ ซึ่งคอเป็นไม้มะฮอกกานีใช่ไหมแล้วก็ fingerboard ก็เป็น rosewood เนี่ยครับ ตั้งแต่ nut ยันลงไปเลยหรือว่าไอตัวเนี้ยไอตัว plate ปิดเหล็กขันคอเนี่ยผมว่าวัสดุเหมือนกัน เป๊ะๆเลย แต่ก็อีกครับความเนี้ยบเนียน Japan เนี้ยบกว่า อันนี้จริงๆนะครับ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะยามาฮ่าดูอยู่ห้ามโกรธผมนะอันนี้ผมก็พูดตามที่ตาเห็นนะครับ อืมซึ่งมันเนี้ยบกว่าไม่แปลกอยู่แล้วครับ เพราะว่าราคามันสูงกว่าเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของฝีมือช่าง เพราะคนญี่ปุ่นก็ต้องอย่าลืมครับยามาฮ่าคือ made in Japan นะครับ เราก็ซื้อความเป็น original ด้วยอ่า ต่อไปครับ body เนี่ยหลักๆอ่ะก็คือ body ไม้มะฮอกกานีนั่นแหละ แล้วก็เป็น body ที่เป็น camber ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนี่ camber ของ Yamaha เขาจะทำแบบนี้ การทำ camber เนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหนักเบา เพราะว่ากีตาร์ทรงเนี้ยเราก็นิยามว่ามันเหมือนเป็นพวกแบบกีตาร์ทรง Les Paul อะไรประมาณนั้นที่เป็น feel แบบ humbucker คู่นะ แต่ว่า Yamaha เขาก็ออกแบบใหม่ให้เป็นทรงของเขานะครับ ซึ่งการ camber เนี่ยมันจะ save น้ำหนักได้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนี่ อืม อะไรแบบนี้ ซึ่งเหมือนเดิมเลย งาน finish สีทุกสิ่งอย่าง Yamaha Japan ผมว่ามันก็เนี้ยบกว่าจริงๆ แต่อีตัวอินโดมันก็ เนี้ยบแค่ว่ามันเนี้ยบสู้ Japan ไม่ได้ แต่มีจุดหนึ่งครับ ตรงเนี้ยไอ้ตรง plate ที่ปิดเนี่ย เห็นไหมครับ ที่ปิดพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อันเนี้ยผมไม่กล้าแกะตัวอินโดนะ เพราะไม่ใช่ของผมแต่อันเนี้ยผมแกะละ อันนี้มันก็เป็นวัสดุที่ดูแบบเออ พรีเมียมดีนะ ดูไม่ใช่แบบพลาสติกแบบไก่กานะ มี texture แต่อันนี้พอดีมันติด ติดแบบพลาสติกอยู่อะซึ่งผมเดาว่ามันอาจจะเป็นวัสดุที่แบบว่า ไม่ได้พรีเมียมเท่ากับ Japan นะ อันนี้เดานะ แล้วก็ขอไม่แกะแล้วกันนะครับ อันนี้เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตลูกศิษย์ไว้ โอเค เนี่ยนี่ก็คืองานการเก็บส่วนด้านหน้าครับ อืม ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่าให้ดูงาน แล้วก็เนี่ยครับเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆที่ปิกอัพ ปิกอัพรุ่นเดียวกันเลย ซึ่งเป็นปิกอัพที่ทาง Yamaha นะครับเขาได้ออกแบบเองดีไซน์เองนะ ดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็อธิบายไปแล้วเนาะจะมีภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเหมือนเขาสลักไว้ว่าเออเป็นปิกอัพที่เขาดีไซน์เองเลย อ่า รวมถึงงาน pickguard ก็คนละสีแต่ว่าดูแล้วก็เป็น pickguard สามชั้นเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากด้านข้างๆเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น pickguard สีขาว ก็เป็นสามชั้นเหมือนกันนะฝั่งนี้ เหมือนกันเลย แล้วก็ทุกอย่างเลยดูด้วยตาสัมผัสด้วยมือ ไม่ว่าจะเป็นหย่องแบบ geometric เนี่ยก็น่าจะเป็นวัสดุแบบเดียวกันทั้งสองอัน ลูกบิดแบบเดียวกัน selector แบบเดียวกันเลย ทีนี้มีจุดที่มันแตกต่างกันหลักๆเลยคือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรง body นะครับเขาจะมีการแบบ chamber ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีการแบบใส่แบบคาร์บอนเข้าไปด้วยเห็นไหมครับในรูปเหมือนแบบที่เป็นซี่ๆอันนั้นนะครับ ซึ่งคนออกแบบกีตาร์ Revstar เนี่ยอันนี้ก็คือแบบผมก็ฟังจากทีมงาน Yamaha เขาเล่ามานะครับ ก็คือเป็นทีมออกแบบที่แบบ ทำกีตาร์อะคูสติกมาก่อน เขาก็บอกว่าการไอใส่คาร์บอนแบบนี้มันช่วยในเรื่องของการสั่นสะเทือนของเสียงได้ดีขึ้น พูดกันง่ายๆเลยเขามั่นใจว่าทำแบบนี้ในดีไซน์ของกีตาร์เขาครับ จะได้เสียงที่มีคุณภาพมากขึ้น เนี่ยแหละครับคือจุดแตกต่างคือถ้าเป็น Revstar ที่เป็นรุ่นนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน จะไม่มีคาร์บอนตรงนี้อ่าที่มันจะมาใส่ตรงนี้ตามรูปเลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Japan นะครับ มันจะมีอ่าที่ body นะ แต่ส่วนที่คออ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกเห็นไหมครับ มันก็จะมีคาร์บอนเนี่ยที่เป็นแบบสอง สองแท่งที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย อันเนี้ยมีเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลย อันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูงานอีกทีนึง ผมสรุปอ่ะก็คืออินโดนีเซียเนี่ยงานเนียบเนียน ดีเลย แต่แค่ว่า อี Japan เนี่ยมันเนียบแบบหาที่ติไม่ได้มากกว่าอ่ะให้ดูด้านหลัง อืม ซึ่งตัว body ก็เป็นไม้มะฮอกกานีเหมือนกัน แล้วก็เป็นไม้หน้าเป็นเมลเปิลนะครับ โอเคสำหรับงานทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาลองเทียบเสียงกันบ้างดีกว่า ว่าเฮ้ยสองตัวนี้เอามาเล่นสลับกัน เสียงมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อซื้อตัวไหนดี ตัวไหนมันคุ้มกว่ากัน ไปฟังเสียงกันก่อนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดสอบเสียงนะครับ เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะว่าเสียงมันเป็นยังไงมันแตกต่างแค่ไหน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบให้ยึดว่าแบบโหเสียงมันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับ เพราะในการทดลองเนี่ยยิ่งการเทียบกันเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบ มากๆเลย ไม่ว่าสายกีตาร์เนี่ยอันนี้ถึงเป็นเบอร์เดียวกัน แต่ก็คนละยี่ห้อแล้ว อันนี้มันก็มีความผันแปรทางด้านเสียง เพราะฉะนั้นการทดสอบเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ มันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่เที่ยงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอามาเป็นตัวตัดสินนะครับ ก็แค่ลองดูให้เพื่อนๆได้ฟังให้ได้ยิน feeling ว่าเฮ้ยงาน Japan กับงานอินโดนีเซียเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วสำหรับข้อสรุปของผมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าซื้อตัวไหนดี ผมให้สอง choice แบบนี้ครับ ถ้าคุณมองหาความคุ้มค่า อยากจ่ายเงินแล้วคุ้มทุกบาททุกสตางค์นี่ครับ ทางฝั่งนี้เลยก็คือเป็น อาร์ เอส เอส นะครับ Revstar Standard นะครับ เพราะว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ได้ R part ทั้งหมดที่น่าจะเกือบใกล้เคียงกับ Japan เลย แล้วก็เสียงใช้งานได้เลย อันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ แต่ส่วนเพื่อนๆนะครับที่มองหาความจบ มองหาความ High End แล้วไหนๆซื้อแล้วเราอยากเสพความเป็นแบรนด์ original เราอยากสะสมความเป็นตำนานของ Yamaha ซึ่ง Revstar เนี่ยผ่านไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยผมมั่นใจเลยมันจะเป็นกีตาร์ทรงหนึ่งที่เป็นตำนานของ Yamaha แน่นอน แล้วในอนาคตเวลาซื้อขาย โอเค การขายกีตาร์ราคามือสองราคาร่วงอยู่แล้ว แต่ผมว่าเราได้ Made in ที่เป็น original เนี่ยซื้อขายราคาก็ค่อนข้างที่จะตกน้อยที่สุดแล้วกัน ก็แนะนำสำหรับเพื่อนที่อยากสุดคลั่งความเป็น Japan อยากได้งานที่เนียบเนียนไร้ที่ติสุดยอดก็ทางนี้เลยนะครับ อาร์ เอส พี นะ เจ็ดหมื่น บาท ก็ลองดูนะครับ เป็นตัวเลือกของเพื่อนๆเลย ระหว่าง สองหมื่นเจ็ดพัน กับ เจ็ดหมื่น บาท จะเลือกอันไหนก็ผมฟันธงแนะนำให้ไปแล้ว ที่เหลือแนะนำสุดท้ายเลยครับ เข้าไปลองได้ที่ Yamaha นะ อาคารสยามกลการ หรือว่า dealer ทุก dealer ทั่วประเทศไทยเนี่ย แบรนด์ Yamaha เขาเป็นพันธมิตรกับหลายๆร้าน ไปทดสอบด้วยตัวเองก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วเราจะซื้ออันไหน แต่ถ้าถามผม เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน ถ้าผมซื้อผมจะซื้อ Japan เพราะผมคิดว่า ผมซื้อทั้งทีผมก็อยากได้แบบที่เป็นแบบความเป็น original ของของมันเก็บไว้เลย ก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็แค่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบ made in Japan แค่นั้นเอง เวลาเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราว้าว เรา proud เราภูมิใจกับการที่เราสะพายแบบ Japan มากกว่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Yamaha Music Thailand ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมยืมมา สอง เดือนกว่าๆเลยใจดีมาก เดี๋ยวผมจะต้องส่งคืนเขาแหละ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ การได้เล่น YAMAHA Revstar ประมาณ สอง เดือนเนี่ยเอาไปใช้งานทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ติดใจเดี๋ยวรอติดตามละกันจะซื้อสีอะไรก็ปลายปีครับ เดี๋ยวรอลุ้นตามๆกันไปนะ แล้วก็ขอบคุณ ยู เอส ครับ ลูกศิษย์ผมเองเจ้าของตัวนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หกหมื่น Subscribe แล้วแหละ เดี๋ยวรอลุ้นกีตาร์กันละกัน เดี๋ยวผมจะมาแจกกีตาร์เร็วๆนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ